Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels
หนุ่มเมืองชล Channel ยูทูบ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เออพัทยานะเออเทอร์มินอล
ไม่กุ้งของใครเนาะพิเศษแซลมอนไปเลย
ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้เรามาเจอร้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
ยำแซ่บซิ่งนะครับนี่
ซี ทุกท่านนะคะห่างหายกันไปนานอัปเดตนะคะ
คนกำลังเต็มร้านเลย เดี๋ยวเราไปทักทายน้องฝนในร้านกันนะครับ
นี่มาเจอกันที่ไหนเนี่ยมาเจอกันที่พัทยา
นะได้ข่าวมีเมนูใหม่ด้วย
ใช
นี่ไม่ได้เจอนานนะ
่
เดี๋ยวไปทักทายน้องฝน
ใช่ช่วงนี้จะออก จะออก จะออกอีเยอะ
ว้าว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 ใครเนี่ย
ใครเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่หนุ่ม แล้วก็คนที่ติดตามหนุ่มเมืองชล Channel นะคะ ยังไม่ลืมกันใช่ไหมเอ่ย เหมือนเดิม
อันนี้คือ
ยกรถยกอันนี้
ยก
อันนี้เป็นชื่อแล้วเป็นยกใหญ่แล้ว เพราะว่ามีน้องน้องคนเล็กมาชื่อยกเล็ก
มียกเล็กและยกใหญ่
เหมือนกันแต่ครึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ อ๋อ
ชุดนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าลูกค้าไปอ่าอยากกินทุกอย่าง แต่ถ้าสั่งแบบเนี้ยเนาะเอ่อลูกค้ากินไม่หมด เขาก็เลยอยากกินทุกอย่างเอาทุกอย่างแล้วก็หาทางออกเราจัดให้เลยยกเล็กสองร้อยห้าสิบจบ ไม่กุ้ง โอเค
นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะน้องฝนทำเมนูอะไร
แน่นเหมือนเดิม
นี่
ใช่
นี่เติมของแล้ว
เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
นะโอ้โห
ใช่ เย็นเจี๊ยบ
ร้อนๆอยู่ดิพอเทข้าวโพดมารู้สึกว่าเย็นเลย
ต้องเย็นใช่
ขนาดนั้นเลยวะ
มัน sensitive ข้าวโพดอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ข้าวโพด ถ้าถ้าข้าวโพดพาเสียอย่างอื่นจะเสียหมดเลย โดยเฉพาะเวลาลูกค้าเดินทางเนี่ย
อืม
เราต้องมันต้องเย็นคือให้ถึงแกนเลยแล้วเราค่อย
โอ้โหไปยืนตรงนี้รู้สึกเย็นเลย่นะ
ใช
เหมือนอยู่ในห้องแอร์เลย
ว่าไป
<laughs>
แต่ เอฟ ซี ก็บอกเวอร์พี่หนุ่ม
นะ
อ้าวสวัสดีค่ะ มางานนี้ใช่ไหม อ๋อ ข้างใน เออเออโอเคแล้วเจอ
นี่ อันนี้เป็นยำ
ยกยกใหญ่ค่ะใช่
ยกใหญ่
ยกรถนั่นแหละ เดี๋ยว เอฟ ซี หนูงง
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าเดิมพี่จ๋า
สี่ร้อยบาท
ใช่ สี่ร้อยเท่าเดิม
อืม
ไข่ปลาไม่มีแล้วนะที่รัก เรายังขายราคาเดิม
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหล มาดาม Welcome to Thailand Welcome to แซ่บซิ่ง
โอ
ได้แค่นี้ละค่ะ
้ให้ดูให้ดูฝรั่งฝรั่ง ฮัลโหล
<laughs>
ฝรั่งยืนงงในดงตาลทำอะไรกัน
มาข้างในเหรอ ทำไมไม่เต้นข้างนอก พี่ฝนเต้นข้างนอกนะวันเนี้ยเออ
โอ้โห อยู่ชิ้นใหญ่เหมือนเดิม
ใช
นี่่
ครบหรือยังอ่ะ พี่กวางอ่ะ ขาดอะไรลูก หอยแครง เออ ตายแล้วลืมได้ไงพิเศษให้เลยอย่าไปบอกใครนะ
<laughs>
แต่ไม่มีใครได้ยินหรอก
นี่ไปแล้ว
<laughs> อีกหนึ่ง
อันนี้เป็นหอยแครงสอง
หอยแครงสองค่ะ
หอยแครงเท่าไหร่นะลืมละ
ร้อยหนึ่งเหมือนเดิม
ร้อยหนึ่งเหมือนเดิมยังไม่ขึ้นราคา
ลืมเพราะไม่ ลืมเพราะไม่มานานถ้ามีอีเวนต์กรุงเทพนี่ต้องตามต้องตามไปแล้วจะได้ไม่ลืม
<laughs>
ใช่อ่ะปลาร้าไหมคะปลาร้าไหม
แยกถุง
โอเค
ยกใหญ่สี่ไม่เอาชีฝรั่งหนึ่งเป็นห้า
โอเค
นี่เดี๋ยวมาดูยำยกเล็ก
ใช่ค่ะยกเล็กก็จะเหมือนเดิมนี่เราก็จะใส่ไป
โอ
เป็นใช่เป็นซอฟต์ลงมา
้ จากปกติสองตัวก็จะเหลือหนึ่งตัวอะไรประมาณ
ใช่ มันก็เฉลี่ยกันนะคะใช่
อะไรประมาณนี้คือให้ลูกค้าได้กินทั่วถึงนะครับ
ประมาณนี้ แต่ไหนหยิบได้เท่าเดิมก็หยิบหยิบไปบางทียิ่งรีบอ่ะยิ่งมันก็ให้อ่ะพี่มันไม่มีมาแบบอะไรอย่างเงี้ยกลัวลูกค้าจะรอนาน
นี่ยกเล็กยกเล็ก
ใช่ประมาณนี้แหละ
เอ่อคลิปนี้ถ้ามีเสียงเพลงลิขสิทธิ์ก็เราจะใส่เสียงเพลงแทรกนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอยู่ใกล้เวทีมากนะโอ้โหนี่
ติดเวทีเลยไม่ไข่แมงดา
อันนี้อยู่ที่นี่ถึงวันที่เท่าไหร่น้องฝน
เอ่ออยู่แค่วันที่สิบเอ็ดค่ะงานเขาถึงสิบหกแต่เราอยู่แค่สิบเอ็ด
อ๋ออยู่ถึงแค่วันที่สิบเอ็ด
ใช่เพราะจบจากนี้ก็ไปที่อยุธยาซิตี้พาร์คไงเข้าไปดูที่หน้าเพจแซ่บซิ่งร้านแซ่บซิ่งชลบุรีได้ค่ะใช่พี่น้องชาวอยุธยาอยู่ใกล้มาเจอกันนะไม่หอมไม่ไข่แมงดาไม่หัวหอมไม่ไข่แมงดา
เหมือนเดิม โหยำยกเล็กออกดีมากเลย
ใช่พี่ไม่หอมไม่ไข่แมงดาผักชีฝรั่งได้ไข่ปูเมื่อกี้เราใส่ไปหนึ่งใบใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่าฮะอันนี้เราก็เดี๋ยวเด้ออันนี้ก็สิใส่ไปสองปึ๊บ
นี่โหยำยกเล็ก
นี่ สองร้อยห้าสิบแค่นี้ก็ชุดเนี้ยสองคนกำลังดี
อ่า
ใช่เดินชนกัน
เอ่อน้องฝนจะอยู่ที่เทอร์มินอลถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับ
ถึงวันที่สิบเอ็ดค่ะใช่
นะใครจะมารีบมา
มี มีหลายร้านนะ
เนาะ
ที่เนี่ยใช่ค่ะมีพี่พิงกี้พี่อาร์ตพสุดก็อยู่ที่นี่
อ่าฮะ
พี่พิงกี้พี่อาร์ตแล้วก็ร้านร้านอื่นอีกเยอะแยะเลยอยู่นี่แหละ
ฝรั่งฝรั่ง
อ๋อ ฝรั่งเดี๋ยวจะจับดองบวยอยู่เนี่ย กินบวยวะไอ
บอกรู้เรื่อง
เออ
บอกรู้เรื่อง
หนูรักพี่อ่ะพี่รักหนูไหมอ่ะ
พูดไปน้องฝนมีอะไรพูดไป
เราพูดให้ขำไง
นี่แซลมอนนี่ชิ้นใหญ่ชิ้นโตเหมือนเดิม
เราไม่ได้ด่าเขาเรารักเขา
ปกติหนึ่งกล่องยกใหญ่สี่กล่องไม่เอาชีฝรั่งเอ้ยไม่เอาชีฝรั่งหนึ่งกล่อง
โอเค เล็กเล็กอีกหนึ่งเนี่ยถ้ามันเล็กเนี่ยก็สองสามเนี่ยใส่ๆไปเหอะ
โอ้โหให้ขนาดนี้เลย
อืม
กำไรอยู่ตรงไหน
หนูจะบอกอะไรรู้ไหมนี่หนูจะพูดอยู่หนูว่าแล้วพี่หนุ่มต้องถาม
นี่
ขายของขายของปีหนึ่งปีมีกี่เดือน
สิบสองเดือน
หนึ่งปีสิบสองเดือนจะมีอยู่ไม่กี่เดือนที่ของจะแพงใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดเดือนเรากำไรแล้วให้ลูกค้าไปเหอะเดือนเดียว
ใช่ เหรอ
อ้าวคิดอย่างนี้จริงๆไปเหอะ
นี่
ไรเดอร์ไรซอยเนี่ยเด้อมันหลายดี
น้องกวางไหมกันน้องกวางอ่ะ
ไม่เหลียวแล้ว แล้วก็ยกใหญ่นะ จ๋า
อันนี้เป็นยำยกร้านนะหรือว่ายำยกให่ญ่
ใช ยกใหญ่
ไม่ชีฝรั่งก่อนนะยกใหญ่
อ่ะโอเคอ่ะไม่ชีฝรั่งก่อน
นี่ยกใหญ่ก็มาดูเครื่องงานปูจะแบบนี้เลย
ใช่จะตัดมาแบบนี้เลย ไม่งั้นไม่ทันเดี๋ยวตัดมือ ไข่หมึกเมื่อก่อนก็มาแต๊บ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 ไม่ทันเอาไม่ชีฝรั่ง ลูกค้าไม่เอาชีฝรั่งนะฮะ อ่ะ อ่ะหาที่ให้ครับ
มาพัทยานี่มันสดชื่นนะ
มันสดชื่นมันแบบ my god เดี๋ยวค่ะพี่จ๋า
พี่ยุ้ยจ้า
นี่โอ
ไม่เอาชีฝรั่ง
้
ไม่ชีฝรั่งแล้วก็ปกติ แม่แป๊บหนึ่งนะแม่กินน้ำกินอะไรไหม ลูกค้าตั้งแต่ร้านเช่าชุด
พี่กิ๊ก
อืมหลายหลาย
ออเดอร์ด้านนี้ได้เลยนะคะ
พี่หนุ่มเป็นไงบ้างคะปรับ location ใหม่ทางร้านหนูไม่ได้ไปเดินเลยอ่ะ
location ใหม่เหรอ
อือหือ
ใหม่ไงก็อย่างนั้นแหละหนู
<laughs> พูดเยอะไม่ได้ <laughs> น่ารัก
นี่อันนี้เป็นยำยกใหญ่หรือว่ายำยกร้านนะครับที่รู้จักกันนะครับ
ใช่
สั่งเมนูด้านนู้นเลยได้นะครับ
เนี่ยที่เขาแยกกลับบ้านอ่ะที่ต้องตัดต้องทำเงี้ยมันเย็นเจี๊ยบแล้วในกล่องเนี่ยพอปิดฝาปุ๊บถ้าไม่ได้แช่แล้วจะถามว่าเอาความเย็นมาจากไหนก็เอาความเย็นมาจากปูนี่แหละค่ะ
อืม อือฮึ
มันจะรักษาอุณหภูมิของเขาเองภายในกล่องพี่หนุ่มพัทยาไปไหนมาบ้างแล้วเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับ
ไปไหนมาบ้าง
เรื่อยๆเลยครับ
ตอบไม่ตรงคำถามอีกแล้ว
<laughs>
ไปไหนมาบ้าง พี่เปิ้ล
ถ้าอยากรู้ต้องไปดูในคลิปนะ <laughs>
อืมพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลชมอยู่หรือเปล่าหนู
ชมอยู่เหมือนเดิม
หนูจะแหย่ให้นะไปไหนมาบ้าง
<laughs> มาพัทยาบอกแล้วมันสดชื่นสดชื่น
มันสดชื่น
นี่
ถ้าเป็นรถซาเล้งก็จะอ้อมอ่ะนะ
อ่าฮะ
นึกออกเลยใช่ไหมมาด้านหน้ากันมาด้านหน้าเลยค่ะลุงเอ้ยไลน์ให้หนูนะเด้อ
นี่ไข่ปูจุกๆเหมือนเดิม อื้อหือน้องเราก็ยังตักแบบไม่ยั้งเหมือนเดิมนะ
อืม
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เกรงใจใครอีกแล้ว
สวยแซ่บซิ่ง
สวยแซ่บซิ่ง
ออนทัวร์ <laughs> เอาพูดไปพี่หนุ่มมีอะไรเฟิร์นอู้แต่พัทยาสดชื่นสดชื่น
สดชื่นที่อื่นก็สดชื่นนะพี่หนุ่ม
ใช่ไหม
ใช
นี่่โอ้โห
พี่อาโปครับ
เขารู้ไงว่าเขาจะมาสู้กับฉัน
พิธีกรเหรอ
เอ็ม ซี เดี๋ยว
พิธีกรใช่ไหม
เดี๋ยวเจอก่อนเดี๋ยวเจอแม่วันนี้โอยานแม่จะลง
<laughs>
เห็นไหมหนุนชุดข้างหลังนู่นนะ
โอ้โห
วันนี้ฝนมีโชว์นะคะใช่เขาบอกว่าพี่ฝนเป็นมากกว่าแม่ค้าก็เลยแบบจัดไป
ใช่ไหม
พี่ฟ้าค่ะ
อารูป ถ่ายรูปได้นะคะ
Take a photo ได้นะ
ฮัลโหล
คนงานแฟร์ตรงนู้นอะ
ชุดพร้อมแล้วดิ
ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลจ้า
อยู่ชลบุรีครับ
เออนั่นเห็นไหมหนึ่งดอก
นี่
พี่กิ๊กจ้า
นี่เป็นยำยกรถสี่ร้อยบาทราคาเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ เพิ่มเติมด้วย
มาแล้วมาแล้วนี่ออเดอร์เรา วันนี้เขามีเป็นใบ
เพิ่มตัวด้วยยำยกเล็กนะครับ
วันนี้มีเป็นโพยมา
ต่อแถวด้านนี้เลยนะคะ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หนูแยกถุงได้นะพี่ นี่จากอีกถุงอีกอีกอันหนึ่ง พี่กิ๊กจ้ากิ๊กค่ะ
นะ เอฟ ซี ขอมาตั้งนานแล้วนะ
ฮัลโหลจ้า
ให้มาถ่ายสวยแซ่บซิ่งสวยแซ่บซิ่ง มันหากันไม่เจอนะน้องเขาไป on tour นะ
มันหา กันไม่เจอใช่ เพราะว่าฝนจะ
นี่
ฝนจะ on tour นะคะฮัลโหล
บางทรายแจ้งบางทรายเปิดปกติค่ะพี่
บางทีน้องฝนขายอยู่ชลบุรีบางทราย พี่หนุ่มก็ไม่ได้อยู่ในชลบุรีนะ
มาได้เลยจ้ะ
ป๊าป๊า
ปักหมุดที่เทศบาล
นะ
ยกเล็กหนึ่งกล่องยกใหญ่หนึ่งกล่องปกติ
พอเวลาน้องไปอยู่บางทรายนะ บางทีพี่หนุ่มก็ไม่ได้อยู่ในชลบุรี
ใช่
มันสวนทางกันนะครับ
มันสวนทางกัน เดือนนี้ชลบุรี ก็มีโรงขายอยู่แต่วันอาทิตย์อะจะอยู่ท่าเรือพลข้างบนนะคะใช่
อ๋อ
วันนี้ก็ขายนะนะตุ๊กอยู่
อ๋อ
เราทำของเสร็จทำน้ำยำให้เสร็จแล้วก็แบ่งกัน
<laughs>
ใช่ใช่ไม่เผื่อลูกค้าเขาเขาไม่ดูหน้าเพจแล้วเขาเดินทางไงพี่ ใช่ ทีมงานเซตแรกแล้วค่ะน้าเรา
รุ่นบุกเบิก
ใช่ รุ่นรุ่นสะพานลมมากล่องปิวแล้ววิ่งจับกัน
รุ่นสะพานหัก <laughs> คนเยอะมากเยอะจนสะพานหัก จนย้ายหนีไปบางทรายนะ
ฮัลโหล กินบอกินเป็นบอ อยากขายให้จังเลยฝรั่งขายยังไงเนี่ย
นี่
พี่ฝนเสร็จอ่า
อืม
สรุปเลยนะ ถ้าทำทำรอบนี้นะเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอเคครับผม
สวัสดีคร
ยกัเล็กสองกล่อง
บ
ยกใหญ่สามกล่อง แซลมอนหนึ่งกล่อง
เลขสองใหญ่สามจบจากอันนี้นะ
ใช่เล็กสองใหญ่สามมอนหนึ่ง นี่เนี่ยรวมรวมตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ
มาดูลูกค้า นี่ก็มาต่อแถวกันเหมือนเดิม
อันนี้อยู่ท้ายนะ ท้ายตลาดนะ
ใช่ไหม
ใช่ อยู่ท้ายของงานนะคะ
ท้ายงาน
ใช่
ไม่ใช่ท้ายตลาดสิท้ายงาน
ท้ายงาน
นะเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งนะน้องฝนจะอยู่ที่เทอร์มินอลนะวันถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับ
ถึงวันที่สิบเอ็ดค่ะ
ใครอยู่เขตระยองสัตหีบพัทยาสามารถ มาชิมได้นะถ้าใครอยากจะมาชิมฝีมือน้อง่นะ
ใช แม่ชิมก็แวะหาแวะทักทายพูดคุยได้
หรือหนังกระติกมายิงแม่ค้าเล่นก็ได้นะ
ใช่ได้เลยได้เลย เดี๋ยวจะ ยืนให้ยิงเลย
นี่ ฮัลโหล นี่ ฝรั่งบอกอยากกิน
ใหญ่สามเล็กสอง
นี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะต้อนรับทุกท่านสู่ภายในงาน
ยำยกเล็ก
Food Fun Fest ค่ะ และแน่นอนว่างานนี้นะคะ เราจัดขึ้นกันบริเวณลานเที่ยวบินของศูนย์การค้า Terminal Twenty One ค่ะ แล้วก็งานนี้ค่ะ เริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่แปด
เล็กสามใหญ่สอง
นะคะ จนถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนธันวาคมกันเลยค่ะ
ใครถูกมาลงไปทีละชื่อ
ตลอดระยะเวลา เก้า วันนี้นะคะ คุณจะได้เพลิดเพลินกับทางด้านของอาหารเครื่องดื่มนะคะ รวมไปถึงทางด้านของอาหารไทยนะคะ แล้วก็ยังมีทางด้านของสินค้าแฟชั่นต่างๆด้วย วันนี้ที่เด็ดเลยค่ะ เรามีทางด้านของคุณชายหมูกรอบนะคะ จากคุณอาร์ตพัสสุนะคะมาร่วมกิจกรรมภายในงานด้วยนะคะ
คุณอาร์ตพสุด
ดังนั้นท่านใดที่แบบว่าอยากจะร่วมถ่ายรูปกับคุณอาร์ต ตอนนี้คุณอาร์ตมาแล้วนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าบูธค่ะ ซึ่งบูธของคุณอาร์ตจะอยู่ทางด้านหน้าของทางเข้าภายในงานของเรานะคะ
ไปไหมแวะไปไหม ฮะ
เป็นเต็นท์สีเหลืองตัดขาวนั่นเองนะคะ ตรงที่คนมุงกันเยอะๆตรงนู้นเลยก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ วันนี้คุณพิงกี้สาวิกาก็มาด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งสำหรับบูธของ
ดา
ใช่ค่
คุณพิงกี้นั้น
รามาเยอะ
ะ
นะคะกับบูธอีกับคูไรนะคะ
เลยนะ
เป็นทางด้านของปลาหมึกทอดนะคะ ก็สามารถไปริมรสความอร่อยกันได้เลยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยพิเศษนอกเหนือจากการแสดงที่เรามอบให้ก็คือเรายังมีในส่วนของดารานะคะที่มาออกบูธร้านค้าภายในงานของเราด้วยนะคะ
นี่ เสร็จแล้วก็จะปิดท้ายด้วยไข่นะ
สามารถไปร่วมถ่ายรูปแล้วก็เจอเจอกับทางด้านของดาราทั้งสองท่านได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมว่า อุดหนุนนะคะและสนับสนุนพวกเขาด้วยนะคะ เพราะวันนี้สินค้าทุกชิ้นทุกรายการตั้งใจและสรรหาทำออกมาอย่างดีมากเลยค่ะสำหรับกิจกรรมภายในวันนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
พี่น้อยค่ะ
จนถึงช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มตรงค่ะ เราจะมีการแสดงนะคะ เป็นทางด้านของคาบาเล่โชว์ แล้วก็ยังมีทางด้านของรำไทยด้วยนะคะ รวมไปถึงกับทางด้านของเพลงจากดีเจจิมมี่ เมื่อวานเนี่ยท่านใดที่มาภายในงานของเราแล้วนะคะ ก็จะรู้เลยว่า โอ้โหบรรยากาศภายในงานครึกครื้นมาก
ไม่ได้ขายเลยเต้นอย่างเดียว
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดีเจจิมมี่เอ่ยที่เปิดเพลงสนุกสนุกนะคะหรือจะเป็นทางด้านของคาบาเล่โชว์ที่มาสร้างสีสันสร้างเสียง
อ่าเดี๋ยวท้ายคลิปนะให้น้องฝนฝากหน่อยว่าจะไปที่ไหนต่อ ไปไหนต่อยังไงต่อ
สวัสดีค่ะยังไงนะคะฝาก
หัวเราะให้กับพวกเรา นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะคุณยังสามารถเยี่ยมชมบูธร้านค้า
ติดตามนะคะทางเพจ เพจเปลี่ยนชื่อเป็น ร้านยำ
อุดหนุนสินค้าซื้อสินค้าอาหารอร่อยอร่อยและมานั่งรับประทานกันได้บริเวณลานกิจกรรมตรงนี้ค่ะเรามีเก้าอี้ให้คุณได้นั่งรับประทานกันด้วยนะคะ
ร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะเข้าไปเช็คได้นะคะ คิวงานจะอยู่ที่น้องวัดจะอัปเดตอยู่ตลอดหรือว่าทักแชทมาถามได้นะคะจบจากงานนี้ เจอกันที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะคะลูกค้าจ๋าอยุธยาซิตี้พาร์ค รู้สึกว่าจะ
Good evening, everybody.
สี่วันนะ คะเดี๋ยวยังไง
Welcome you all come to this amazing event,
ที่ อื่นๆจะไปที่ไหนบ้างยังไง
Food Fun Fest by Chuan Market
เดี๋ยวเช็ค ได้ที่หน้าเพจนะคะคิดถึงทุกคน
at Right Place Avenue Terminal twenty-one Pattaya.
นะคะคิดถึงเอฟ ซี พี่หนุ่ม เมืองชลชาแนลนะคะยังไงเดี๋ยวเจอกัน
My name is Kurai from Tong, but you can call me คน
ใหม่ค่ะ
โอเคครับ
สวย
Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้า
I here so
โอเค
เลยค่ะเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะขอบคุณค่
the eighth of December and
โอเคครับ
ะ
will go on until the seventeenth of December,
คลิปโดน ใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
about nine days. We have special time.
ครับ